สวัสดีครับนะครับพบผมอีกแล้วนะครับผมผมคนเดิมนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางทีมลูกเจ้าแม่หอปลานะครับผมก็มีอีกผลงานวิจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำร่วมกับการประปานครหลวงนะครับผมการประปานครหลวงเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะครับเป็นเพื่อนบ้านนะครับของเราและเป็นผู้สนับสนุนนะครับหลักของเรามาโดยตลอดนะครับ นะครับ ซึ่งการประปานครหลวงเนี่ยเขาก็เล็งเห็นนะครับ ความสำคัญของนวัตกรรมนะครับต่างๆนะครับอย่างเช่นหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็คือ การประปาเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาจะ นำหุ่นยนต์เนี่ยไปใช้อะไรกับหน่วยงานของเขาได้บ้างนะครับเขาก็เลยมาคุยกับทีมลูกเจ้าแม่หอปลานะครับปรึกษากันนะครับ ก็เลยนะครับออกมาเป็นนะครับหุ่นยนต์นะครับดูดตะกอนใต้น้ำนะครับผมนะครับ ซึ่งนะครับ หุ่นยนต์ดูดตะกอนใต้น้ำเนี่ยก็ สามารถทำความสะอาดนะครับ ตะกอนนะครับที่อยู่ในแท้งน้ำนะครับได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะใช้คนในการปฏิบัติงานนะครับแทนครับผมครับซึ่งในการปฏิบัติงานแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ความเมื่อยล้านะครับผมแล้วก็เสียเวลานะครับ ซึ่ง ถ้าใช้คนนะครับลงไปทำความสะอาดในแท้งน้ำเนี่ยก็ต้องดูดน้ำออกก่อนนะครับผมครับ ครับสำหรับหลักการออกแบบนะครับของ หุ่นยนต์ดูดตะกอนใต้น้ำเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนของนะครับโครงสร้างครับของหุ่นยนต์นะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับก็คือจะอยู่ ในแท้งน้ำนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของควบคุมนะครับผมก็คือจะอยู่ทางด้านบนครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูทางส่วนของการออกแบบของส่วนนี้ก่อนนะครับผมก็คือนะครับเราจะเลือกใช้นะครับในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะครับที่สามารถกันน้ำกันสนิมได้นะครับ ครับก็คืออุปกรณ์ไหนที่สามารถใช้โดยเฉพาะที่อย่างเช่นกล้องใต้น้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับ ผลงานชิ้นนี้ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ บอร์ดนะครับแล้วก็ อุปกรณ์อิเล็กต่างๆเนี่ยเราก็จะใส่นะครับในกล่องนะครับที่ ทำออกแบบมานะครับเพื่อกันน้ำนะครับได้ ดีที่สุดนะครับผมครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นส่วนของตัวคุมด้านบนก็คือจะควบคุมนะครับผมในการ บังคับการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับผม ครับซึ่งหลักการทำงานนะครับของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเมื่อเราหย่อนหุ่นยนต์นะครับลงไปใต้แท้งน้ำแล้วเนี่ยครับแล้วเราก็หุ่นยนต์เนี่ยก็จะนะค ครับผมเคลื่อนที่แล้วก็ทำความสะอาดนะครับผมก็คือก็หุ่นยนต์เนี่ยก็จะ มีแปรงนะครับไว้สำหรับขัดทำความสะอาดครับผมแล้วก็มีปั๊มสำหรับดูดนะครับตะกอนนะครับขึ้นไปนะครับต่อท่อนะครับขึ้นไปที่ทางด้านบนนะครับผม ครับซึ่ง ผลงานชิ้นนี้นะครับผมถ้าเรามาเทียบนะครับกับ การใช้คนกับใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ก็คือที่แน่นอนอยู่แล้วว่าคือ คนจะต้องทำความสะอาดนะครับผมได้ดีกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเพราะ พนักงานเนี่ยเขาก็เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับของใต้แทงน้ำนะครับผมแต่หุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับ การทำงานในการดูดตะกอนใต้น้ำครับครับผมสำหรับผลงานชิ้นนี้ก็ อยู่ในช่วงของขั้นตอนวิจัยอยู่นะครับแล้วก็จะพัฒนานะครับแล้วก็ต่อยอดไปให้ดีที่สุดนะครับ ครับแล้วก็ หุ่นยนต์ตัวนี้ที่จริงก็ทำมาได้นานแล้วครับผมแต่คือว่า วันนี้ก็มีโอกาสเนาะที่จะ มานำเสนอนะครับอีกผลงานอีกผลงานหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานชิ้นนี้ด้วยนะครับผมของทีมเจ้าแม่คอปลานะครับที่ทำร่วมกับการประปานครหลวงนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับลาก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ